ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาฉบับเต็มวันนี้เจ๊นุ๊กให้เด่นที่ สี่ และ ห้า นะคะ ลาวพัฒนาคืนนี้วิ่งรูด สี่ และ ห้า ค่ะ แล้วก็เน้นๆที่ สี่ ห้า นะคะ ชุด สอง ตัว ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็เป็นตัวระวังค่ะ ลาวพัฒนาคืนนี้ระวัง สี่เจ็ด ไว้ด้วยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ